สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการทำงานด้วยกระบวนการกลุ่มกันนะคะ ขั้นตอนการทำงานด้วยกระบวนการกลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ 1. เลือกหัวหน้ากลุ่ม 2. กำหนดวัตถุประสงค์ 3. วางแผนการทำงาน 4. ปฏิบัติงานตามหน้าที่ 5. ประเมินผลและปรับปรุงนะคะ ค่ะ เรามาทำความเข้าใจ หัวข้อที่1นะคะ เลือกหัวหน้ากลุ่มนะคะ คนที่เราจะเลือกมาเป็นหัวหน้ากลุ่มนั้น เราจะต้องเลือกคนที่มีลักษณะอย่างไรนะคะ ลักษณะของหัวหน้ากลุ่มนะคะ 1. เป็นที่ยอมรับนับถือของสมาชิกในกลุ่มนะคะ 2. เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจซื่อสัตย์และเป็นกันเองนะคะ 3. มีความเป็นประชาธิปไตยยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ 4. มีความรู้ความสามารถในงานที่จะทำ 5. เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมหรือทำงานนะคะ 6. พร้อมให้ความช่วยเหลือกลุ่ม 7. สื่อสารเผยแพร่ผลงานของกลุ่มได้เป็นอย่างดีนะคะ ลักษณะของเลขานุการนะคะ เวลาเราทำงานกลุ่มนะคะตำแหน่งที่ มักจะกำหนดให้มีนะคะก็คือตำแหน่งเลขานุการนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะมารู้จักตำแหน่งเลขานุการนะคะว่าควรจะมีลักษณะและหน้าที่อย่างไรนะคะ ต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถในการเขียนหรือเขียนได้รวดเร็วนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรอบคอบ มีทักษะในการสื่อสาร และเป็นผู้ประสานงานที่ดีนะคะ จดบันทึกการประชุมได้ ติดต่อประสานงานระหว่างคนในกลุ่มและนอกกลุ่มได้นะคะ บทบาทของสมาชิกในกลุ่มนะคะ เราทุกคนนะคะเป็นสมาชิกในกลุ่มเราก็ต้องมารู้จักบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะว่าจะต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะต้องรับผิดชอบหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มอย่างเต็มที่นะคะ และเป็นผู้ฟังผู้พูดและแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มนะคะ เป็นผู้ตามที่ดีและให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาต่างๆของกลุ่มได้นะคะ ยอมรับมติเสียงข้างมากของกลุ่ม กลุ่มงานที่ดีสมาชิกในกลุ่มต้องมีความสามัคคีนะคะ ต้องไม่ มีการแตกแยกกันนะคะ สามารถฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันทั้งภายในกลุ่มและนอกกลุ่มได้นะคะ สมาชิกทุกคนรู้สึกเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกันนะคะ เพราะว่าทุกคนทำความสนิทคุ้นเคยกันแล้วนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กัน มีการพูดคุยกัน เป็นมิตรต่อกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็จะเกิดข้อนี้ได้นะคะ ขั้นที่2นะคะ ขั้นกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ ควรกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน ให้สมาชิกทุกคนทราบ เพื่อปฏิบัติงานให้เป็นแนวทางเดียวกันนะคะ เช่นกำหนดว่าจะทำอะไร โดยสมาชิกทุกคนต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์นะคะ งานที่ทำจะต้องไม่ซ้ำแบบใครนะคะ ออกแบบชิ้นงานขึ้นมาใหม่เป็นต้นนะคะ สมาชิกทุกคนต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็นและลงประชามติว่าจะทำอะไรสรุปให้ชัดเจนนะคะ ขั้นที่3วางแผนการทำงาน การวางแผนทำงานนะคะคืออะไร ก็คือการกำหนดรายละเอียดการทำงานไว้ล่วงหน้า เพื่อเป็นแนวทางการทำงานนั่นเองนะคะ มาดูวิธีการวางแผนนะคะ เราจะต้องตั้งคำถามดังนี้นะคะทำอะไรนะคะ ก็คือกำหนดงานที่จะทำนะคะ เวลาเรา ทำงานเป็นกลุ่มนะคะ เรามาร่วมกันประชุมร่วมกันปรึกษานะคะ ประโยคแรกที่เรามักจะถามกันก็คือทำอะไรกันดีล่ะนะคะ นี่แหละนะคะ ก็คือกำหนดงานที่จะทำนะคะ คำถามที่2ทำเพื่ออะไรนะคะ ก็คือกำหนด จุดมุ่งหมายจุดประสงค์นะคะ ของงานที่เรากำหนดว่าจะทำนั้นนะคะ เราทำไปเพื่ออะไรนะคะ ทำเมื่อไหร่ก็คือระยะเวลานะคะเราต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าเราจะทำเมื่อไหร่นะคะ ใครเป็นคนทำ ก็คือการมอบหมายหน้าที่นะคะ ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าใครทำและทำส่วนไหนบ้างนะคะ จัดเตรียมอะไรมาบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทำที่ไหนนะคะก็คือกำหนดสถานที่นะคะว่าจะนัดกันทำที่ไหนดีนะคะกำหนดให้ชัดเจนนะทุกคนจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะทำอย่างไรนะคะก็คือ วิธีการทำนะทำงานเราต้องไปศึกษาหรือว่ากำหนดขึ้นมานะในช่วงของการวางแผนว่า งานที่เราเลือกเนี่ยจะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะต้องกำหนดไว้ให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างขั้นตอนการวางแผนนะคะมีดังนี้นะคะ ข้อ 1กำหนดงานนะคะในขั้นนี้นะคะกว่าจะได้เป็นชิ้นงานมานะคะในที่นี้เขากำหนด ประดิษฐ์กล่องใส่ดินสอจากแกนทิชชู่นะคะกว่าจะกำหนด ได้แบบนี้นะคะต้องผ่านกระบวนการกลุ่มมาก่อนนะคะสมาชิกกลุ่มก็ต้องมาประชุมกันปรึกษากันนะคะว่าเราจะทำอะไรกันดีนะคะก็ช่วยกันคิดนะคะคนละอย่างสองอย่างแล้วก็มาลงประชามตินะคะใช้หลักประชาธิปไตยนะคะว่า จะทำอะไรนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ขั้นที่2จุดมุ่งหมายนะคะ เราทำกล่องใส่ดินสอจากแกนทิชชู่นะคะทำไปเพื่ออะไรนะคะเขากำหนดว่า เพื่อนำไปใช้ใส่ดินสอปากกาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ 3. ระยะเวลานะคะกำหนดให้ชัดเจนว่าจะทำเมื่อไหร่นะคะทำวันที่ 24 มิถุนายนนะคะตั้งแต่เวลา 16.00 ถึง 17.00 เป็นต้นนะคะอย่างนี้กำหนดให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปขั้นมอบหน้าที่นะคะเช่นมอบให้เตรียมวัสดุอุปกรณ์มานะคะก็คือ มอบให้สมาชิกแต่ละคนไป จัดหาวัสดุอุปกรณ์มาคนที่1เตรียมแกนทิชชู่มานะคนที่2เตรียมกรรไกรมานะเป็นต้นนะคะ มอบหมายหน้าที่ให้ชัดเจนหรือมอบหมายให้ไปศึกษานะคะวิธีการทำมานะก็ได้นะคะเช่นคนที่1ไปศึกษาวิธีการทำ ขั้นตอนที่1นะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ5สถานที่ เช่นทำที่ห้องเรียนม.1 อย่างนี้เป็นต้นนะคะกำหนดให้ชัดเจน 6 ศึกษาวิธีการทำนะคะก็ไปศึกษาวิธีการทำหรือขั้นตอนการทำกล่อง ดินสอนะคะจากแกนทิชชู่นะคะเป็นต้นนะคะ 7 เตรียมอุปกรณ์นะคะเช่น แกนทิชชู่กาวลาเท็กซ์กรรไกรมีดคัตเตอร์วัสดุตกแต่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ขั้นที่ 4 ปฏิบัติงานหรือลงมือทำนะคะ ขั้นนี้ลงมือปฏิบัติงานเมื่อถึงวันเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็ลงมือทำตามที่วางแผนไว้นะคะ ก่อนที่จะ ลงมือทำนะคะ ก็ต้องผ่านขั้นตอนที่1นะคะ ตรวจเช็ควัสดุอุปกรณ์นะคะ เราต้องตรวจเช็คก่อนว่า กลุ่มของเราได้นำวัสดุอุปกรณ์มาครบไหมพร้อมไหมที่จะทำงานนะคะ ถ้า วัสดุอุปกรณ์ไม่พร้อมนะคะ เราก็ต้องแก้ไขนะคะ จัดหามาให้ครบนะคะ งานจึงจะ ปฏิบัติได้อย่าง สะดวกรวดเร็วนะคะ การวางแผนทำงานนั้นอาจจะผ่านไป 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์นะคะ อาจจะทำให้เราลืมนะคะ วิธีการทำขั้นตอนการทำไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทบทวนวิธีการทำให้เข้าใจใหม่นะคะ เมื่อศึกษาวิธีการทำเข้าใจแล้วนะคะ ก็มาขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือลงมือทำนะคะ ลงมือทำกล่องใส่ดินสอนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือสมาชิกทุกคนก็ช่วยกันทำนะคะ ขั้นตอนที่5นะคะ ประเมินผลนะคะ และปรับปรุงการทำงานนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมีการประเมินนะอยู่2ขั้นนะคะ ก็คือประเมินระหว่างทำงานแล้วก็ประเมินเมื่องานเสร็จแล้วนะคะ จะประเมินภาพรวมของกลุ่มนะคะ แล้วก็ผลงานที่สำเร็จแล้วนำไปปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นดังนี้นะคะ การประเมินภาพรวมของกลุ่มนะก็เช่น เขาประเมินนะคะออกมาแล้วระหว่างการทำงานสมาชิกในกลุ่มช่วยกันทำงานเป็นอย่างดีนะคะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่า มีสมาชิกบางคนลืมนำวัสดุอุปกรณ์มานะคะ อย่างนี้เลขานุการก็ต้องจดบันทึกไว้นะคะ บันทึกเอาไว้ทำอะไรล่ะมาดูค่ะ ก็หาแนวทางปรับปรุงและพัฒนาการทำงานในครั้งต่อไปนั่นเองนะคะ แนวทางการแก้ปัญหาปรับปรุงนั้นนะคะ ก็ต้องผ่านกระบวนการกลุ่มนะคะ เช่น สมาชิกกลุ่มทุกคนก็มาประชุมปรึกษาหารือกันว่าเราจะหาวิธีการ แก้ไขการทำงานในครั้งต่อไปอย่างไรนะคะ ก็ช่วยกันคิดคนที่หนึ่งบอกว่าอย่างนี้ คนที่สองบอกว่าอย่างนี้นะ แล้วก็มาลงประชามติกันว่าในครั้งหน้านะเราจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะเช่น ในที่นี้เขาบอกว่าสมาชิกในกลุ่มช่วยกันคิดสรุปว่า เพื่อป้องกันการลืมนะนำวัสดุมาก็กำหนดให้หัวหน้ากลุ่มคอยเตือนนะคะอาจจะโทรเตือนหรือไลน์เตือนก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะเช่น เพื่อนกอ พรุ่งนี้จะทำงานแล้วนะ วันนี้เธอได้เตรียมแกนทิชชู่หรือยังนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเตรียมแล้วก็นำใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะพรุ่งนี้จะได้ไม่ลืมนะคะเราก็พูดคุยกัน แบบกันเองแบบนี้นะคะไม่ต้องพิธีรีตองมากนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะหวังว่านักเรียนจะ เรียนรู้นะคะ ขั้นตอนการทำงานกลุ่มได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ